สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่องบีจิวชาแนล ขอเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านข้อยกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ แม่ค้าเนาะ <laughs> แต่ว่าเฮาก็เป็นแม่ค้าคือกันอยู่ แต่ว่าคือเฮาซิมบ่ถูกลูกพี่น้อง ก็ซื้ออันนี้เอิ้นบักไฟเนาะ ป้ายเพิ่นเขียนไว้ว่าหวาน <laughs> บักไฟหวานพี่ เพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้ต้องการคำว่าหวาน หวานคือน้ำตาล บ่แม่นจั่งซั้นดอก ก็ซื้อมากิน ก็เคยซื้อมากินอยู่ว่าบักอันไฟหวานก็ซื้อมากินอยู่ แต่ตอนงวดนี้ถูกต้ม ชิมเม็ดใดก็เปรี้ยวคือเก่า พี่อ้อยก็เลยมาแกะดองพริกน้ำปลาไว้ให้อันคนกินเหล้าเขากิน พี่อ้อยบ่สู้ ข้อยบ่สู้จ้า ข้อยบ่สู้ ข้อยเปรี้ยว ข้อยเป็นคนที่บ่มักกินเปรี้ยว คลิปนี้พี่อ้อยก็จะแกะไปนำ เว้าถึงอันลุงพลป้าแตนแหน่เนาะ เพราะว่าเราเป็นเอฟซีเขา เอฟซีก็รักและติดตามเนาะ ค้นหาความจริง เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนเนาะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆ คนที่ติดตามลุงพลมาแต่เริ่มแรก พี่อ้อยอาจจะเป็นคนที่ติดตามแต่แรกๆ ก่อนยูทูบหลายๆ ช่องก็เป็นไปได้ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดยูทูบเนาะ เพิ่งมาฮู้ว่าการมีช่องมียูทูบ คล้ายๆ ว่าเราเป็นช่องสื่อของตัวเองเนาะ เพื่อจะนำพา อยากมีสินค้าก็เอามาโพสต์มาไลฟ์ขายในช่องตัวเองแหน่ ช่องเฟซบุ๊กแหน่ ถ้าลุงพลย้ายไปอยู่วังเยี่ยม อำเภอวานร ก็ใกล้ แกมใกล้เข้าไปก็บ้านพี่อ้อยแล้ว สว่างแดนดินเนาะ พี่อ้อยกับลุงพลเป็นคนจังหวัดเดียวกัน แต่อยู่คนละอำเภอ พี่อ้อยอยู่อำเภอสว่างแดนดินเนาะ แล้วก็มีทางลัดไปเด้อพี่น้อง ทางวานรก็มีทางลัดไป ออกไปทางเจริญศิลป์ก็ได้ สอดออกไปทาง ไปทางใดล่ะ ออกไปทางหนองคาย คำตะกงตะกร้าได้เบิดจ้ะพี่น้อง ทะลุปรุโปร่ง ใกล้กว่าไปไอ้กกอกอยู่ กกอก ก็ย้ายมาล่ะพี่น้อง หม่องใดสบายใจบ้านพ่อบ้านแม่เฮาเนาะ แต่กี้ลุงพลก็บ่คิด เพิ่นก็บ่คิดดอกว่ามันสิเลยเถิดไปถึงขนาดนี้ เพิ่นก็เลยก่อร่างสร้างตัวอยู่พุ้น เพราะง่ายๆ ง่ายๆ เนาะ หนึ่ง ลูกเมียก็ชินกับการอยู่พุ้นแล้ว พออยู่พุ้นมาก็จนว่าน้องโอมบ่ น้องโอมปีนี้ก็สิขึ้น ม.4 ก็สิ 16 ปีเนาะ ว่าย้ายหนี ย้ายหนีแล้วว่าคนสิเล่นงานจั่งซั้นจั่งซี้บ่ อาจจะบ่เล่นงานในเรื่องที่ว่าป่าไม้ พญานงพญานาค แต่ก็บักห่าแตดแต้ บักห่ากินหัวมึง บักปอบทั่งมึง กูเป็นเอื้อยมึงเด้อ เว้าซื่อๆ โลด กูเป็นเอื้อยมึง เว้าซื่อๆ เป็นหยังก็เป็นกัน แต่กูเป็นเอื้อยมึงนี่ สิถูกจับกะอย่าแม่มัน กูสิไปตบกะบาลมึงจักเทื่อหนึ่ง ตบจั่งใดล่ะฮึ คนแบบนี้ คนเฮ็ดหยัง คนจั่งบ่มีจิตใต้สำนึกคักนะเนาะ บวชเรียนพะนะ โอ้ เสียดายผ้าเหลือง บวชเรียนคือจั่งเขาว่าน่ะ ปริญญา อ้างว่าปริญญา กูบ่มีปริญญาตรีดอก กูบ่มีปริญญาสักใบดอก บ่จำเป็นต้องมีปริญญาสักใบดอก ถ้าคนคิดจะทำดีเนาะ พี่น้องว่าบ่ คิดดีทำดี เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์ชีวิตเป็นตัวตั้งดีกว่า คือกันกันละ ลุงพลน่ะ เพิ่นก็จบ ป.6 ก็เรียน กศน. พี่อ้อยคือกัน จบ ป.6 เรียนต่อ กศน. แต่อิหยังทั้งหมดทั้งมวลก็บ่สู้ประสบการณ์ชีวิตดอกพี่น้องจ๋า ประสบการณ์ชีวิตพู้นสอนเฮาให้เรียนรู้ในการอยู่ในสังคม อยู่แบบใดที่สิบ่ต้องมาทำลายคนอื่น ทำลายครอบครัวตัวเองบ่พอ เสือกเป็นพี่น้องนี่มันน่าเจ็บใจเด้ ทุกคนมันมีปัญหาและมีอดีตกันทุกคนล่ะพี่น้อง แต่ว่าอดีตเฮาไปแก้มันบ่ได้ ปัจจุบันนี่ติ ปัจจุบันนี่มึงสิเฮ็ดทำความดีแบบใดให้คนสรรเสริญเยินยอ พี่น้องจ๋า งึดหลาย ก็คิดอยากจะเฮ็ดอันไลฟ์ด่าอยู่เด้ แต่ว่าด่าบ่ได้สะใจเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนที่แบบด่าคนนี่มันต้องแบบมีเรื่องกับเจ้าของเนาะ มันจั่งสิด่าได้มัน อันนี้ไปวิจารณ์เขาเนาะ ปล่อยให้อาญา ให้อาญามันเฮ็ดผู้เดียวซะ ตอนนี้ก็มีผู้ฟาดหลายคนแหละ แต่ว่าบ่มีจิตใต้สำนึกดอกพี่น้อง โอ้ย เต็มกระปุกหนึ่ง ยัดๆๆๆ ในนี้ก็มีกะปิ น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล แช่ไว้ขี้เหล้า แอมเหล้า ก็บ่เสียหลายพี่น้อง ซื้อมาตั้งโลละ 30 บาท ต้องเป็นหน่วยใหญ่ๆ บ่ได้ชิม ปกติมันต้องมีหวานอมเปรี้ยวนิดๆ ก็ว่าหวานเนาะ อันนี้บ่มีหวานจ้ะ เปรี้ยว ย้ายไปอยู่วังเยี่ยมน่ะ งวดนี้กลับสกลก็สิได้แวะไปง่ายๆ เนาะพี่น้อง ไปอยู่ไสก็ไปสร้างความเจริญ ลุงพล ลุงพลเขามีจิตอาสา คนอื่นไปอยู่บ้านอื่นน่ะ คนไปอยู่บ้านคนอื่นน่ะ เขาแฮ่งสิเฮ็ดจั่งใดคนสรรเสริญเยินยอ เด้ มื้อนี้กับคนในบ้านโจมตีกันอยู่หั่น งึดหัวสิแตก พี่อ้อยงึดหัวสิแตก ว่าบักแต๊ๆ มานั่งเว้าให้ รีบเตรียมย้ายไปอยู่วานร เพราะคดีใกล้จะนี่แล้ว เดี๋ยวเขายึดทรัพย์ เพิ่นว่า ยึดก็บ่เสียดายดอกลุงพลน่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่รากฐานโดยที่เพิ่นบ่มีหยังอยู่แล้ว ก็คือลูกเพิ่นเว้า พ่อเรากลับไปอยู่บ้านที่ไม่มีฝาดีกว่า ดูว่าจะมีความสุขมากกว่า ว่าซั่น ตื้นอก เจ็บอกบ่บักแต๊ๆ หลานว่าซั่น คลิปนี้พี่อ้อยก็ได้ 8 นาทีแล้ว พี่อ้อยก็ขอลงก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยมานั่งคุยกันใหม่ สวัสดีจ้า